ตามกันต่อเลยครับพี่น้องครับกับทีมงานสามเทพนะครับเลี้ยงสอดต่อแย่หู้แล้วนะครับสามเทพครับเอาละครับพี่น้องครับสามเทพครับพี่น้องครับลุ้นกันครับ
สี่เจ็ดหวังหามาอีก
เอาราคานั่นแหละครับราคาสั่งนั่นแหละ
สามแปด เขาบอกออกเลยเขาเขาจะเจ้าเขาออกแล้ว
ว้าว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 
สี่เจ็ดบาทต้องกลางกลางสร้างแล้วต้องทำราคาไอ้บางบางหันเลยบางบางหันเลย
สามแปดก็สำคัญแล้ว
เขาประกาศแล้ว
สามเทพครับพี่น้องครับ
ไว้เขาแจ้งเพื่อความชัดเจนครับแจ้งการบอกกันเพื่อความชัดเจนกับตัวเลข
ดีเลยเด้อสามเทพ
ลงตาซา
มันมานะสามเทพ
ทำให้ได้หลายไปไม่ตรงตรงสาม
ไป
ไปได้เลยครับพี่น้องนี่เลยครับพี่น้องครับสามเทพครับไปได้
ไปที่ชนขาเลยเปิดกันเด้อน้องตัวไหลกับไปที่ไปโบสุดเด้อนะรุ่นเบาไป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 ไอ้คนนั้น
ฐานนิดๆนะครับพี่น้องครับ
เบียดเบียด
หัวไปหัวยังบ่เปิดการรักหาใส่หัวเป็นโยหาหัวของร้อนสูงหรือบ่สูงเบิ่งกันไปหนึ่งนาทีผ่านไป
แค่แต่ที่ใดบอเท่านั้นเองกินต่ำ
หางดี
หางดีครับพี่น้องครับสามเทพครับ
มาในเลยตัวที่ตามสามแปด
ลงมาล่างๆสิได้เห็นนะครับพี่น้องครับสามเทพครับครับลงมาครับช่องนี้ครับพี่น้องครับ
ครับบอกเพิ่ง
ครับปลายไม้แล้วครับพี่น้องครับช่วงกระสีทบปลายไม้ครับ
อย่างทำได้กลางอากาศ
ยีด
ตามลงมา
ต้ม
สี่ร้อยสาม.